สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆของวันอังคารที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ กะพาพี่พาน้องมาเลาะโคกเลาะป่าเลาะเขาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับ กะข้าวแว่วๆว่าเห็ดผึ้งนกยุงออกกะออกได้มือสองมือแล้วครับแต่ว่าเฮาหัวกะมาเนาะโคกนี่ จักเป็นใดดอกครับเฮายางขึ้นมากะโดนเติบแล้วครับ นี่ครับ ได้สามดอกพี่น้อง ครับจังใดก็ไปลุ้นไปเลาะน้ำกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานจังใดกะ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ ครับดอกหนึ่ง ยางมาตั้งแต่โดนแล้วพี่น้อง งามอยู่ครับแต่ว่าท้อง ท้องบ่ค่อยงามเลยพี่น้องเฮ็ดชุดนี้ ผึ้งนกยูงครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึงครับ จุ่มก็มีเถาแล้วก็มีได้พี่น้อง นกยูงอีกดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยห่างห่างครับสีบ่เขาสูตรเก่าซะบ่สูตรเมื่อวานเท่านี้ครับ เม็ดผึ้งเหลืองครับพี่น้อง เม็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง ผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกันนี่ครับอ๋อหัวหลุดซ้ำพี่น้องเลยถือหัวแห้งกับบ่ได้ครับ ห่างครับพี่น้องเอ้ยห่างคือกันละครับโคกใดก็ได้ พบปนี้ละครับ ได้เลี้ยมเอา นี่ดอกหนึ่งครับ ผึ้งแดง นกยุงหัวเขียวครับ ขายางยาวเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ผึ้งแดงครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยยางจนลืมพี่น้องเลย เห็ดมือนี่ห่างครับ มันเบิดแล้วครับมันออกแล้วออกเลย ผึ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งครับ มีขาแล่นนี้ได้บุพี่น้องเห็ดมือนี่ เขาก็มีขายางนะมันอยู่แต่ยางบ่พอครับ ยางบ่ทันมัน เห็ดผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ออกกับบ่พ่อแมงกินครับ แมงกินไปแล้วเครื่องดอกเขาก็เอาเครื่องดอกเนี่ยเนาะ โอ้ย เห็ดก้อดอกหนึ่งพี่น้อง ห่างครับเห็ดก็อีพอแต่ละดอกไปโคกได้ก็เพราะมันเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะครับผมก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับเห็ดที่เฮาได้ บ่หมานครับย่างจนอ้อมโคกแล้วเห็ดออกห่างอีหลีครับพี่น้อง มันออกไปมือสองมือมันหมดเลยครับมันบ่ออกต่อเห็ดก็มีแต่เห็ดผึ่งนกยุงอย่างเดียวครับเห็ดอย่างอื่นก็บ่ค่อยออกปนมาเนาะ ครับจังใดก็ขอบคุณในการรับชมขอบคุณในการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ก็ ก็ถาเบิ่งเฮาต่อไปล่ะครับว่าเฮาสิพาไปเลาะอีหยังมื้อนี้เห็ด ก็เริ่มห่างแล้วพี่น้องเอ้ยมาเก็บก็ บ่คุ้มครับ <laughs> บ่พอสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเนาะ ครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เอาล่ะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ